บสวัสดี FC สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับวันที่ 10 เดือนสิงหาคมปี 2567 นะครับ ผมมาวิ่งอัปเดตให้แล้วนะครับ หลังจากที่ผมหายไป 2-3 วันนะครับ เนื่องจากผมไม่สบายนะครับ วันที่ไปเอาเห็ดผึ้งขมวันนั้นนะครับ เป็นไข้หวัดเลย เป็นไข้หวัดใหญ่นะครับ ได้ไปนอนให้น้ำเกลือหมดไปกระปุกหนึ่งนะครับ ร่างกายอ่อนเพลียอย่างแรงครับ เพิ่งจะฟื้นร่างกายกลับมานะครับ หลังจากที่ไม่ตอบอะไรเลยนะครับ ภายใน 2 วันคือพักผ่อนจริง ๆ ครับนะแล้วในวันนี้มาวิ่งอัปเดตให้แล้วครับ วันที่ 10 นะครับ วันนี้วันที่ 10 เดือนสิงหาคมนะผมวิ่งอัปเดตให้แล้วนะครับ วันนี้ที่ผมไปตอนนี้ที่ผมอยู่คือเขาคอกนะครับ คือเขาคอก ผมไปมาแล้วก็คือวัดเขาอังคารนะครับ โคกสะอาดนะครับ ซับม่วงนะครับ เดินตีนเป็ดนะครับ แล้วก็มาจบที่เขาคอกนะตอนนี้นะครับ ก็ เห็ดยังไม่ออกครับ แล้วก็ฝนแห้งดินแห้งมาก ดินแห้งมากๆเลยนะครับ วันนี้มาก็ไม่มีใครได้เลยนะครับ เมื่อ2 วันที่แล้วที่เห็ดผึ้งครามออกนะครับ ผมก็ไม่ได้มา ผมเสียดายมากเลยนะครับ เพราะลุกไม่ไหวไม่ได้ตอบอะไรใครเลยนะ เห็ดผึ้งครามออกนี่ วันนี้ก็ยังพอมีคนหาได้นิดหน่อยนะครับ เห็ดผึ้งครามนะ แต่ดินแห้งมากนะครับ ยังไม่ต้องมานะครับ รออัปเดตคลิปผมเรื่อยๆนะครับ ผมขอโทษนะครับ ที่ว่าไม่ได้ตอบไม่ได้อะไรใครเลยนะครับ เมื่อวานนี้เท่าที่เช็คข่าวนะครับ ทางบ้านถาวรฝนตกนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ โซนต่อไปที่ผมจะไปอัปเดตให้ก็คือมีบ้านหินลาดครับศาลาแดงครับ หินลาดศาลาแดงนะ ทางลงโม่นะครับศิลาทองนะครับ แล้วก็ทางพระยืนนะครับพรุ่งนี้ FC ท่านไหนที่จะไปทางนู้นไปเจอผมได้ครับ เพราะได้ข่าวว่าทางนู้นฝนตกนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิป ที่เก็บเห็ดวันนี้ให้ดูช่วงท้ายนี่นะครับใครอยากรู้ว่าผมได้เห็ดอะไรบ้างก็เข้าไปดูที่ช่วงท้ายของคลิปได้นะครับ จะลงให้ดูกันไปยาวๆเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ วิ่งเลาะดูเห็ดให้นะครับ เป็นไข้ก็ยังจะมาให้อีกอยู่นะครับ วันนี้วันที่ 10 นะ เป็นไข้นอนสลบอยู่ 2 วันครับ 2-3 วันครับ หลังจากที่ไปเอาเห็ดผึ้งขมมาวันนั้นนะครับ คือกลับมาถึงบ้านไม่ได้ทำอะไรเลยคือแบบสลบไปเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยว ผมตัดคลิปให้ดูเลย ดูตอนช่วงท้ายๆนี้เลยนะครับ ไป เดี๋ยวขออนุญาตจะกลับบ้านไปพักผ่อนอีกนะครับ ไปกินยาพักผ่อนอีกก่อน ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ผมขอบคุณจริง ๆ เลย นะ ที่เขาคอกครับวิวสวยมากวันนี้ แดดแจ๋เลยพี่น้องเลยแดดแจ๋เลยนะขออนุญาตลาไปกับเห็ดปวก3ดอกนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปรับชมกันครับว่าวันนี้ได้อะไรบ้างนะครับ ผมไป เห็ดปวก3ดอกกำลังสวยเลยครับ ดอกใหญ่สวยเลย นี่เข้าไปรับชมครับตอนที่ได้นะครับ ไป ไปครับผมไปเข้าไปรับชมท้ายคลิปครับผมได้นิดหน่อยครับของวันที่ 10 เดือน 8 สิงหาคมปี 2567 ครับ เข้าไปรับชมนะคลิปนะครับผม มาแล้วเห็ดปวกตาบ3ดอกครับ โอ้ย3ดอกเลย ไปขุดกันเลยครับผม งัดกันเลยงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดเลย งัดกันเลยครับงัดกันเลยพี่น้องงัดกันเลย3ดอกครับเห็ดปวกตาบ นี่ดอกแรกแหกหมานไปก่อน วางมาก่อนเลย อีก2ดอก นี่ดอกที่2ครับ วางไว้ก่อน แทงไม่ถึงโคนเขา ดอกที่3ครับ3ดอกสวยๆเลย นี่3ดอกครับผม ให้ดู3ดอกสวยๆแล้วครับเห็ดปวกตาบ โอเค โอ้ได้อีกสัก3ดอกก็แกงได้แล้วอิ่มแล้วเนาะ ไอ้ห้องหาต่อเลย เห็ดคาเหลืองอีก1ดอกครับ จริงๆมันมีหลายดอกอยู่แล้วครับมันเน่าเดี๋ยวไปพาไปดูนะ ตรงนู้นก็มีครับแต่ว่ามันเน่า ตัดขาก่อน ลงตะกร้าไปเลย มีแต่เห็ดคาครับ เห็ดแดงมีมั่งนิดหน่อย อย่าไป นี่เน่าหมดแล้วครับชุหมดแล้ว ใช้ไม่ได้แล้วนี่ ชุหมดแล้ว ใช้ไม่ได้แล้วนี่เนี่ยชุหมดแล้ว เห็ดคาเหลืองครับหรือเห็ดคกขาวเอ้ยเห็ดคกเหลือง ดอกเฮ้ยดอกนี้น่าจะใช้ได้ เดี๋ยวดูก่อนใช้ได้ไหมอ้าวกระเด็นเลย มากับใบไม้ อันนี้ก็น่าจะใช้ได้อยู่นะ พอได้ไปกินนี่อยู่ครับนี่ พอได้อยู่ แต่ก็เริ่มชุแล้วล่ะแต่ก็ยังใช้ได้เอาใส่เข้าไป ยังไม่ตัดขาเลยลืม อันนี้ก็ชุแล้วอันนี้ก็เน่าแล้วแล้วเราก็ ครับ3ดอก4ดอก5ดอกตรงนี้ ชุแล้วเราก็ตีไว้ นะ เราก็ตีไว้เลยมันชุหมดแล้วไปครับหาต่อไปครับ เห็ดสายบัวครับ มีเห็ดไส้เดือน ดอก อันนี้กำลังจะผุดออกเลยอีก2ดอก ออกจากไข่เลยนะ ดินเขาแห้งเกิน นี่ ดูดอกนี้ดอกนี้ กำลังจะพุบแตกออกจากไข่ ก็ไม่แตก ติดไม้เนี่ย อ๋อ โอ้ย ติดกิ่งไม้เขาแตกออกไม่ได้ อ่ะ สามดอกนะครับ เห็ดสายบัวหรือเห็ดไส้เดือนเด้อ เจอไข่เดียวเราก็ต้องเก็บครับ เพิ่งเริ่ม กำลังเริ่มแล้วล่ะ กำลังเริ่มละ ไข่เห็ดละโงก อ่ะ เดี๋ยวจะหากันต่อไปเลยเรา ดอกที่สองครับ ปวกตาบ ปวกตาบ เมื่อกี้ได้ไปแล้วดอกหนึ่งอยู่ข้างบนนู่น อันนี้ ดอกนี้ เดี๋ยวดูก่อน ฮึบ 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 งัด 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 งัดขึ้นไหม งัดขึ้นไหม โอ้ย มีดก็งอ วันนี้เอามีดน้อยมานะครับ มีดใหญ่ลืมเอามา อ๊บ ดู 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 ว้าว สวย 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 สวยครับ สวย เห็ดปวกตาบ เห็ดปวกตาบ พี่น้อง เห็ดปวกตาบ สวยๆ เลย ไปหากันต่อเลยเฮา เห็ดกอครับผม กอแดง ดอกกำลังสวยๆ เลย งาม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  ลองเขี่ยดูก่อน เผื่อมีดอกตุ่มๆ อีกเนาะ สวยๆ เลยครับ หาต่อเลยเฮา ฮึบ กำลังสวยๆ อีกดอกหนึ่งครับ ออกดอกน้อยๆ เลย นี่ เห็ดกอแดง กำลังออกตุ๊ปุตุ๊ปุเลย อึ๊บ นั่นครับ เห็ดกอแดงครับพี่น้อง พอได้แล้วละครับ สี่ห้าดอกแล้วนะ วันนี้เอาคุมานะครับ เอาคุมาวันนี้ ใส่ไปก่อนเนาะ ไปหากันต่อเลย เห็ดแดงขนครับ หนึ่งดอก ดอกนี้เขี่ยขึ้นมากระเด็นครับ เห็ดแดงขน มันจะหึนๆ หน่อยนะ อันเนี้ย <coughs> เห็ดแดงขนตัวเนี้ย บางที่ก็กินนะครับ บางที่ก็ไม่กินนะ เห็ดแดงขนตัวเนี้ย จะออกหึนๆ หน่อยหนึ่ง